สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ปิ่มก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองค่ะ ที่มีโอกาสติดเชื้อโควิดนะคะ ก็คือไม่ได้อยากติดนะคะ แต่ว่าบังเอิญมันไปติดมาแล้วนะคะ แล้วก็รักษาหายแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อาการตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าปิ่มมีอาการยังไงบ้าง แล้วก็ปิ่มรับมือกับช่วงที่เป็นโควิดนั้นยังไงนะคะ ถึงกลับมาหายดีอีกครั้งนะคะ ก็คิดอยู่นานเลยค่ะว่าจะออกมาทำคลิปนี้ดีไหม จะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ดีไหม เพราะว่าโควิดมันเป็นอะไรที่แบบเซนซิทีฟมากเลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็น เราได้รับเชื้ออย่างเงี้ยเนาะ บางคนเนี่ยถ้าเราไม่รู้เขาอาจจะกลัวเราก็ได้ เขาอาจจะรังเกียจเราก็ได้นะคะ แต่เอ๊ะ ไหนๆเราก็เป็นแล้ว แล้วก็ผ่านมาแล้ว เรามาแชร์ประสบการณ์นี้ดีกว่า เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะคะ อาการแรกนะคะที่มาก็คือปิ่มมีอาการแบบหนักหัวค่ะ มันตื้อๆตึงๆแบบเหมือนจะแบบหนักหัวเหมือนกับคนนอนไม่พอนอนไม่อิ่มอะค่ะ แบบคิดอะไรก็ตื้อๆตึงๆ แล้วต่อมาก็รู้สึกแบบปวดเมื่อยหัวไหล่ปวดเมื่อยหลังปวดแบบเมื่อยตามตัวไม่สบายตัวนะคะ มีอาการแบบนี้นะคะอยู่ประมาณ 2 วันนะคะ แต่โชคดีที่ว่าก่อนหน้าค่ะปิ่มไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่แต่บ้านเรียนภาษาเยอรมันอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้เจอใคร ต่อมานะคะ ช่วงประมาณ4 ทุ่มของที่มีอาการวันแรกนะคะ ปิ่มก็มีอาการแบบคันคอไอแห้งๆ ซึ่งไออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วจากนั้นก็ไม่ไออีกเลยนะคะ แล้ววันที่2นะคะที่มีอาการเนาะตอนเช้าเริ่มกินอาหารไม่ค่อยอร่อย เริ่มกินอาหารที่แบบไม่ค่อยรับรู้รส อาหารเริ่มจืดขึ้นจืดขึ้นจืดขึ้น จนไปถึงอาหารมื้อเย็นนะคะ แบบกินอะไรแล้วแบบไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยถามแฟน เอ๊ะ รสชาติอาหารเนี่ยแฟนของแฟนเนี่ยในจานของแฟนเนี่ยปกติไหม แต่จานของเราเนี่ยมันรู้สึกว่ายังขาดน้ำตาล ขาดเกลือขาดอะไรอยู่นะ แฟนก็บอกว่าปกติใส่ทุกอย่าง แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะอาการของเราเนี่ยมันเริ่มจะไม่ค่อยได้รสชาติอะไรแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิดนะ ในวันที่2นะคะ ก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันเป็นวันที่แบบหิมะตกแบบตกแรงมากเงี้ย เราก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยอากาศเปลี่ยนแปลง สงสัยอากาศหนาวนะ เราไม่สบายเพราะอากาศหนาวแน่ๆเลย อีกอย่างหนึ่งเราก็มีอาการแบบคัดจมูกด้วย คัดจมูกเหมือนคนแบบไม่สบายอะค่ะ เหมือนคนเป็นไข้หวัดใหญ่อะเราก็เลยอ้อสงสัยเป็นไข้หวัดนี่เอง คงไม่มีอะไรเดี๋ยวนอนพักผ่อนเยอะๆก็ดีขึ้น แต่ปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้นค่ะทุกคน มันไม่ได้อาการที่แบบหนักจนน่าตกใจอะนะคะ มันก็แค่แบบกินข้าวแล้วไม่รู้รสชาตินะคะ แล้ววันต่อมานะคะ คือวันที่3เนาะ คือเราฉีดน้ำหอม ตอนเช้านะคะ อาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ทาครีม เอ๊ะทำไมวันนี้ เราไม่ได้กลิ่นน้ำหอมที่เราฉีดเลย เราไม่ได้กลิ่นครีมนีเวียที่เราทาผิวเลย เอ๊ะหรือเราจะเป็นโคโรนาวะหรือเราจะติดโควิดแล้วนะ เราก็เลยปรึกษากับแฟน เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ เราว่าอาการแบบนี้แบบเนี้ยมันน่าจะเป็นอาการของโควิดแล้วแน่ๆเลย อันที่หนึ่งเลยเนาะ เรามีอาการหนักหัว อันที่สองเรามีอาการรสชาติเนี่ยรับรสชาติอาหารเนี่ยหายไป แบบอยู่ๆก็หายไป อันที่สามอาการเริ่มไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ก็มาแล้วก็ดับสนิทในวันที่3แฟนก็เลยโอเค โทรหาหมอบ้านว่าเราจะทำยังไง คราวนี้แฟนก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวเราไปตรวจโควิดที่ COVID center กัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่เราต้องไปตรวจ เพราะว่าอันที่หนึ่งเลยนะคะก็คืออาการของเราเนี่ยเล็กน้อย แล้วหมอบ้านไม่ได้แนะนำให้จ่ายยาอะไรให้เนาะก็คือถ้าสมมติไม่สบายเล็กน้อยเนี่ยไปซื้อยาที่ร้านยากินเองได้ อันที่สองก็คือในวันที่จะถึงวันรุ่งขึ้นถัดไปเนี่ยค่ะ เป็นวันที่เราเริ่มงานวันแรกในสวิตเซอร์แลนด์ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดจริงๆนะคะ เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยก็คงจะติดโควิดของจากเราไปด้วยหลายๆคนเลย เพราะฉะนั้นอะถ้าจะไม่ดีและ เดี๋ยวไปตรวจโควิดดีกว่า จะได้ป้องกันคนอื่นด้วย ป้องกันตัวเองด้วยเนาะว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่า เราก็เลยทำการจองตรวจโควิดนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สามารถจองตรวจโควิดได้ทางอินเทอร์เน็ตได้เลยเนาะว่าเราจะสามารถเลือกเวลาที่เหมาะสมกับเรานะคะ แล้วก็สถานที่ที่เราอยากจะไปตรวจเนาะว่าที่ไหนสะดวกกับเรา ก็เลยโอเค เราจะไปตรวจโควิดนะ เดี๋ยวเวลานี้เวลานี้เราจะไปตรวจ คราวนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือการตรวจแบบ รวดเร็วนะคะ ที่ตรวจปุ๊บรอฟังผลปั๊บนะคะ ภายในครึ่งชั่วโมง กับแบบอันที่ 2 ก็คือรอผล 24 ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ แล้วคราวนี้พอเราถึงเวลาไปตรวจนะ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปนั่งรอตรงนี้นะ รอฟังผลครึ่งชั่วโมง คราวนี้ ผลออกเนาะมันก็จะมีหมายเลข เรียกว่าเอ้ยเราจะไปฟังผลห้องไหน พอถึงหมายเลขเราปุ๊บ หมอก็ เออ คุณผลการทดสอบของคุณเป็นบวกนะคะ คุณติดเชื้อโควิดนะคะ เดี๋ยว เราจะแจ้งให้ทราบว่าคุณต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือหมอบอกว่าคุณต้อง กักตัว 10 วัน เราก็ตกใจ เฮ้ย เราเป็นโควิด เราต้องกักตัว แล้วเราก็ถามหมอว่า แล้วเราต้องกักตัวที่ไหนคะ ที่โรงพยาบาลหรือที่สถานที่กักตัวที่ มีรัฐจัดหาไว้ให้ เขาก็บอกว่าเปล่า กลับไปกักตัวที่บ้านทำ isolation ก็คือแบบเหมือนกับแยกสัดส่วนนะคะ อยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเวลา 10 วันค่ะ แล้วเขาก็ถามว่ามายังไง มารถส่วนตัวหรือว่ามารถไฟ เขาแนะนำให้ใช้รถส่วนตัวในการเดินทาง เพราะว่าคุณเป็นโควิดนะคะ หมอก็อธิบายว่าถ้าสมมติคุณมีไข้ มีอาการไอ มีเจ็บคอ คุณสามารถให้คนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย หรือคนที่คุณรู้จักเนี่ย ไปซื้อยาที่ร้านขายยาให้ได้นะ แล้วก็หมอก็แนะนำว่าเนี่ยเบอร์นี้นะ เป็นเบอร์แพทย์จากเขตที่คุณอยู่ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์แพทย์อีกอันนึงนะ ถ้าคุณมีอาการฉุกเฉินนะ หรือมีอาการที่แบบหายใจแล้วแบบเจ็บหน้าอก หรือแบบหายใจไม่ได้เลย หรืออาการรุนแรงมากๆ ไข้สูง 3-4-5 วันแบบนี้นะคะ ให้รีบโทรหาเบอร์นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเบอร์นี้เขาจะจัดการให้ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อ โดยที่คุณจะมาโรงพยาบาลหรือคุณจะไปไหน เดี๋ยวเขาจะบอกคุณอีกทีค่ะ ระหว่างเรากลับบ้านเนาะ เราก็กักตัวไป 10 วัน หมอก็แนะนำมาว่า เอ้ย ต้องพักผ่อนเยอะๆนะ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบ เต็มที่เลยค่ะ กลับมาถึงบ้านนอนยาวเลยค่ะ นอนอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็พักผ่อนอย่างเดียว คือมันเพลียเนาะ มันรู้สึกแบบหนักๆหัว อยากแต่นอน แล้วก็นอนยาวเลยค่ะ ถึงเวลากินข้าวก็ตื่นมากินข้าวอย่างเดียว คือกินอะไรไม่อร่อยก็ต้องกินไปก่อนอะเพื่อให้ระบบมันทำงานได้อะเนาะ แล้วก็การพักผ่อนเยอะๆมันช่วยได้จริงๆนะคะ ก็คือมันทำให้แบบเราฟื้นตัวเร็วขึ้นด้วย แล้วก็เราก็โทรปรึกษากับหมอระหว่างที่เป็นนะเนาะว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้มันโอเคไหมมันเป็นแบบนี้มันดีขึ้นหรือเปล่าแล้วสักพักนะคะเขาก็จะมีหมอจากเขตน่ะโทรมาหาเราว่าอาการของคุณเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเขาจะออกเอกสารให้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรือไม่ต้องไปศูนย์โควิดอีกแล้วนะคะการที่อาการของคุณดีขึ้นหายทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือเชื้อเนี่ยมันได้อ่อนตัวลงไปมากๆแล้วไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้แล้วเนาะก็สามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้เลย ระหว่างที่เรากักตัวนะคะ เราก็กักตัวจริงๆค่ะ โดยที่แบบไม่พบปะผู้คนไม่ออกไปหาใครก็กลัวคนอื่นจะติดด้วยเนาะแล้วก็เน้นนอนเน้นกินนะคะ แล้วก็เน้นรักษาความสะอาดเนาะคืออาบน้ำล้างมือก็คือทำทุกอย่างตามที่คุณหมอแนะนำเนาะเพื่อที่แบบเราจะได้แบบหายดีหายไวแต่อีกด้านหนึ่งก็ดูข่าวเฮ้ยเราก็กังวลอุ้ยเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเราจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราจะอย่างนี้หรือเปล่าเราจะตายหรือเปล่าตอนที่เป็นก็คิดมากอยู่เหมือนกันค่ะแต่พอคุยกับหมอใช่ไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรอาการของคุณก็คือ ไม่มีอะไรมากก็ถ้าพักผ่อนเยอะๆนะก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้แล้วก็โอเคเดี๋ยวทำตามหมอไปคือระหว่างเนี้ยมันก็มีอาการปวดเมื่อยตัวอยู่บ้างเนาะจนถึงวันที่8โดยที่เราไม่ได้กินยาอะไรค่ะมีแต่ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำอุ่นชงชากินดื่มแบบดื่มเยอะมากจริงๆแล้วพอวันที่8นะคะอาการทุกอย่างหายไปแบบปิดทิ้งเลย เราสามารถรับรสอาหารได้ปกติกลิ่นจมูกได้กลับมาเป็นปกตินะคะไม่มีหนักหัวไม่มีปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็เหมือนกับคนปกติเลยนะคะนี้พอวันที่10คุณหมอนะคะก็โทรมาถามว่าเป็นยังไง สัมภาษณ์เรานะคะว่า อาการไปถึงไหนแล้วเนาะถ้า10วันครบกำหนดแล้วนะคะก็ไม่ต้องกักตัวแล้ววันนี้สามารถออกไป เดินเล่นข้างนอกได้เลยแล้วก็โอเค แล้วก็ออกไปเดินเล่นใช้ชีวิตปกติแต่ไม่ต้องกังวลเนาะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลนะเชื้อเนี่ยมันอ่อนตัวลงมากมันไม่สามารถที่จะไปติดคนอื่นหรือว่าแพร่ไปหาคนอื่นได้แล้วก็โอเคเบาใจลงหน่อยก็โอเคออกไปข้างนอกได้ตามปกติในเคสของเรานะคะเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยไปติดมาจากไหนแล้วก็ไปติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วอยู่ๆมันก็มีอาการของมันขึ้นมาเองนะคะโดยที่คนที่เจอเราก่อนหน้าที่เราไปตรวจเนี่ย2วันนะคะก็คือคนนี้จะต้องกักตัวด้วยนะคะเป็นเวลา10วันเนาะ แต่ความโชคดีของเพื่อนๆนะคะที่เจอเราทั้ง3คนเนาะที่เพื่อนได้ไปทำการตรวจมาก็คือเป็น negative ก็คือไม่มีเชื้ออะไร เอาจริงๆนะคะในความคิดของเราเนี่ยไอ้เจ้าโควิดเนี่ยมันก็คือเชื้อไวรัสเชื้อหนึ่งอะค่ะที่มันไปทำลายระบบทางเดินหายใจหรือไปทำลายปอดของเราได้เนาะก็คือคนที่แบบ ที่เสี่ยงหนักๆเลยอะค่ะแล้วก็คนที่แบบอาการรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นคนที่แบบสูงอายุเลยนะสองก็คือผู้หญิงที่แบบตั้งครรภ์อันที่3เลยก็คือคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน โรคอะไรอะหัวใจหลอดเลือดอะไรประมาณนี้ค่ะพวกเนี้ยจะทำให้มีอาการหนักแล้วก็แบบ การดำเนินไปของโรคเนี่ยรวดเร็วทำให้คนน่ะทรุดตัวเร็วแต่สำหรับคนที่อายุยังน้อยอยู่นะคะคนที่แบบร่างกายแข็งแรงหรือแบบคนที่แบบไม่มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยการกลับมาเป็นปกติเนี่ยค่ะก็จะทำให้ฟื้นตัวก็จะทำให้แบบร่างกายเนี่ยค่ะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นคือเราเนี่ยสังเกตจากตัวเราเองเนาะแล้วก็สังเกตจากคนอื่นๆนะคะที่เขาเป็นเนี่ยที่เขาเป็นโควิดแล้วเขาก็หายเนาะก็คือเขามีอายุที่แบบ 50 ลงมาค่ะ 50 40 30 อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบนอนพักผ่อนเยอะๆ กินข้าวออกกำลังกายเล็กน้อยอย่างเงี้ย คือเขาหายเร็วมาก แต่สำหรับคนที่แบบมีโรคประจำตัวเนี่ย อาการจะทรุดเร็วมาก แล้วก็เป็นรุนแรงด้วย ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าโควิดอะค่ะ มันรุนแรงจริง แล้วก็แต่ว่ามันสามารถป้องกันได้นะคะ ถ้าเราเนี่ยล้างมือให้สะอาดเนาะทุกครั้งเลย แล้วก็อันที่สองเลยก็คือสวมแมสตลอดเลยค่ะ เวลาเราจะไปในที่ที่แบบชุมชนหรือคนเยอะๆ ให้สวมแมสตลอด แล้วก็ 3 ก็คือรักษาความสะอาดของร่างกายเราเนี่ยค่ะ เสื้อผ้าแบบออกไปข้างนอก อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซักผ้าเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อมันจะติดมาแล้วเราก็สามารถติดโควิดได้ ซึ่งของเราเนี่ยติดตอนไหนเราก็ไม่รู้ แต่เราคาดว่าน่าจะเป็นตอนที่แบบไปซื้อของกินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็หยิบของบางอย่างเราก็ไม่ได้ล้างเนาะ อย่างเช่นแบบพวกที่มีพลาสติกอย่างเงี้ยห่อหุ้ม แล้วก็แกะพลาสติกออกใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดไอ้ตรงนั้น อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ หรืออันที่สองที่เราคิดว่าเราติดมาจากไหนก็คือเราไปลองเสื้อผ้า เวลาเราไปร้านเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ถอดแมสออกใช่ไหม มันอาจจะติดจากตรงนี้ก็ได้ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าติดมาจากตรงไหนค่ะ ซึ่งในส่วนของเราเนี่ยเราก็ว่าเราป้องกันทุกอย่าง เราใส่แมส เราก็ล้างมือทุกครั้งที่ไปในที่ชุมชน หรือแบบออกมาจากห้างเข้าห้าง เขาก็มีอะไรอะน้ำยาล้างมือเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตลอด แต่เราก็งงว่าเราไปติดมายังไง แต่เมื่อติดแล้วนะคะ เราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้เนาะ พอรับมือกับมันได้เนี่ย เราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเนาะ เราก็ต้องกักตัวเนาะ เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะฝากทุกคนไว้เท่านี้ละค่ะ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนจะหยิบอะไรกินเข้าปาก หรือว่าแบบทำไปไหนมาไหนก็คือล้างมือบ่อยๆเลยค่ะ มันช่วยได้จริงๆ อันที่2ก็คือใส่แมสเนาะ อันที่3ก็คืออาบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าอยู่เป็นประจำนะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อยๆนะคะ อันที่4เนาะ แล้วก็กินข้าวให้อิ่ม นอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายทำให้ร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ พวกนี้นะคะ มันสามารถป้องกันโรคโควิดได้ แล้วก็มันก็ป้องกันโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่เครียดค่ะ การที่เราเครียดเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอย่างอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ